นักบินนำเครื่องขึ้นได้ถูกผู้ก่อการร้ายยิงตกลงมา วันต่อมาเหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น และมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทราบ ด้วยความห่วงใย พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหาร ตำรวจ และราษฎรในพื้นที่ โดยวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปฐานปฏิบัติการบ้านห้วยมุ่น หลังจากประทับรับฟังการบรรยายสรุปแล้ว พระองค์ได้ทรงมีรับสั่งกับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 ในขณะนั้น ด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่าจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ เนื่องจากสถานการณ์ขณะนั้นไม่น่าไว้วางใจ แม่ทัพภาคที่ 3 จะกราบบังคมทูลทัดทาน หากทว่าพระองค์ก็ทรงยืนยันหนักแน่นว่าชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ หลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนรักสถาบัน คงเคยได้อ่านผ่านตาหรือได้ฟังเรื่องราวพระราชกรณียกิจ ที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 มาบ้างแล้ว โดยเฉพาะณบ้านหมากแข้งแห่งนี้ แต่วันนี้เรามีข้อมูลใหม่อีกด้านหนึ่ง ที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยวาสนานา